ส่วนช่วงนี้จะพาไปแลเรื่องราวดีๆนะคะของการสร้างคนสร้างค่ายจุดพลังอนาคตของเด็กพัทลุงกันบ้างค่ะโดยนิสิตครูพลศึกษาเกือบ100 คนค่ะของมหาวิทยาลัยทักษิณวิทยาเขตพัทลุงค่ะเขาลงพื้นที่โรงเรียนบ้านโละแรดจะจัดค่ายอาสากิจกรรมกีฬาเกมสร้างทักษะแล้วก็ศิลปะสนุกสนุกบนสนามแห่งการเรียนรู้พร้อมกับฝึกทักษะชีวิตแล้วก็การดูแลสุขภาพไปด้วยกันซึ่งค่ายนี้สร้างทั้งรอยยิ้มพร้อมกับจุดประกายแรงบันดาลใจสู้อนาคตของเด็กพัทลุงค่ะรายละเอียดจะเป็นมาเพื่อติดตามโดยจากรายงานค่ะ
เสียงหัวเราะและรอยยิ้มของน้องๆโรงเรียนบ้านโหลเร็ดอำเภอศรีบรรพตจังหวัดพัทลุงเต็มไปทั่วสนามแห่งการเรียนรู้เมื่อเกือบร้อยชีวิตของนิสิตครูพลศึกษามหาวิทยาลัยทักษิณวิทยาเขตพัทลุงลงพื้นที่จัดกิจกรรมนันทนาการสุดคึกคักทั้งร้องเล่นเต้นมีเกมสร้างทักษะและกิจกรรมกีฬาเบื้องต้นเติมเต็มบรรยากาศแห่งการเรียนรู้ให้เด็กๆได้สนุกสนาน นอกจากบรรยากาศความสนุกสนานแล้วนิสิตยังได้ลงแรงจิตอาสาปรับปรุงสนามกีฬาวอลเลย์บอลและกีฬาเปตองที่เคยสร้างไว้ให้กลับมาใช้งานได้พร้อมเพ้นถนนหน้าเสาธงด้วยงานศิลปะสีสันสดใสแฝงเกมการเรียนรู้และการสร้างทักษะสำหรับนักเรียนซึ่งภาพมุมสูงสะท้อนให้เห็นถึงความตั้งใจของเหล่านิสิตครูที่ช่วยกันเติมเต็มพื้นที่โรงเรียนให้กลายเป็นสนามแห่งการเรียนรู้
พูดถึงนักเรียนก่อนก็คือนักเรียนเนี่ยมีความสนใจในการเล่นกีฬามากขึ้น อย่างเช่นว่าเมื่อเรามาพัฒนาโหลเรสให้มีสนามกีฬาฟุตบอล สนามวอลเลย์บอล สนามเปตอง สนามบาสเกตบอล และก็สถานที่อื่นๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็น พื้นที่ที่สำหรับนันทนาการ นักเรียนเล่นกีฬาในตอนช่วงพักมากขึ้นนะครับ ช่วงพักในช่วงของพักกลางวัน แล้วก็ในช่วงเย็นก็จะมีกลุ่มนักเรียนที่สนใจกีฬานะครับ มาฝึกซ้อมกีฬา ก็ทางโรงเรียนที่เคยลงไปก็จะมีนักกีฬา ของโรงเรียนเพิ่มมากยิ่งขึ้นด้วยนะครับสำหรับตัวผมเองนะครับในความคิดส่วนตัวเลยเนี่ยก็ ภูมิใจมาก ผมเป็นครู ได้เห็นลูกศิษย์มาสอนเด็ก เขาได้แทนตัวเองว่าครูนะครับ เพราะว่าในอนาคตเนี่ยเขาเป็นครูอยู่แล้วนะครับ คนที่จะไปเป็นครูได้ไม่ได้สร้างกันแค่วันสองวัน มันต้องใช้เวลา
โครงการพลศึกษาสร้างคน คนพลศึกษาสร้างค่ายจัดขึ้นต่อเนื่องมาตั้งแต่ปี 2563 เพื่อให้นิสิตครูได้ฝึกประสบการณ์จริงในโรงเรียนต่างๆพร้อมทั้งสร้างประโยชน์แก่ชุมชนผ่านกิจกรรมนันทนาการกีฬาและการส่งเสริมสุขภาพซึ่งล้วนเป็นการฝึกทักษะการทำงานเป็นทีมการสื่อสารกับเด็กการแก้ปัญหาเฉพาะหน้าโดยเสียงสะท้อนจากนิสิตครูที่ก็ร่วมต่างบอกเป็นเสียงเดียวกันว่าการได้มาลงพื้นที่ทำกิจกรรมกับเด็กๆทำให้เข้าใจบทบาทของความเป็นครูมากขึ้นและมีแรงบันดาลใจที่จะพัฒนาตนเองให้เป็นครูที่มีคุณภาพในอนาคต
ตัวผมแล้วก็มองเห็นว่าการนำกิจกรรมเหล่านี้สามารถทำให้เด็กเกิด การเรียนรู้ที่ว่าอยากเรียนรู้กับคุณครูมากขึ้น ซึ่งกิจกรรมเหล่านี้เป็นตัวชี้นำว่าเด็กอยากจะเรียนกับเราหรือเปล่าประมาณนี้ครับเลยทำให้เราว่า เราควรจะทำแล้วก็ควรจะสร้างเพื่อให้เด็กมีการเรียนรู้มากขึ้น
ได้ให้น้องๆได้เรียนรู้ทั้ง 5 ด้านของทางพละศึกษาแล้วคือท่านร่างกาย จิตใจ อารมณ์ สังคมและสติปัญญาให้ดีขึ้นครับ เพราะว่าทุกๆด้านอ่ะ สามารถนำไปปรับใช้ในชีวิตประจำวันได้ตลอดเลยครับ ทั้งการแก้ไขปัญหา ทั้งการวางแผนการจัดการชีวิต แล้วก็ไม่ว่าจะทำทุกอย่างครับทั้งห้าเนี่ยมันมีประโยชน์ที่สุด
โรงเรียนบ้านโหลเร็ดมีนักเรียน 126 คน ครู 14 คน และบุคลากรสนับสนุน 4 คน สอนตั้งแต่อนุบาล 2 จนถึงมัธยมศึกษาปีที่ 3 ทางโรงเรียนให้ความสำคัญเรื่องทักษะชีวิตและสุขภาพของเด็ก การจัดค่ายครั้งนี้ช่วยให้เด็กสนุก และกระตือรือร้นในการเรียนรู้รักการเล่นกีฬา รู้จักการทำงานเป็นทีม และเรียนรู้วิธีการดูแลตัวเอง ทั้งยังช่วยสร้างแรงบันดาลใจ ให้เด็กอยากเรียนต่อ และพัฒนาตัวเองต่อไป รวมถึงยังเชื่อมโยงไปถึงชุมชนด้วย
ทางมหาวิทยาลัยทักษิณเนี่ยก็ได้มา เป็นภาคีเครือข่ายกับเรา ซึ่งตรงนี้เราทำมาเมื่อหลายปีก่อนนะก็เห็นพัฒนาการของเด็กในเรื่อง ทักษะการ เรียนในเรื่องของการอยู่ร่วมกับเพื่อนในชั้นเรียน แล้วก็ทักษะในเรื่องของการเล่นกีฬา แล้วก็ดูแลตัวเองให้ตัวเองเนี่ยแข็งแรงมากยิ่งขึ้นนะคะเพราะฉะนั้นกิจกรรมนี้ไม่ได้เป็นเพียงแค่ค่าย แต่มันเป็น กิจกรรมที่สร้างภาคีเครือข่าย สร้างความภาคภูมิใจ แล้วก็สร้างแรงบันดาลใจให้กับลูกๆของเรา
กิจกรรมค่ายอาสาพลศึกษาในครั้งนี้จึงไม่ใช่เพียงการมอบความสนุกและรอยยิ้มให้กับเด็กๆ แต่ยังเป็นพื้นที่ฝึกประสบการณ์จริง ให้นิสิตครูได้เรียนรู้บ่มเพาะทักษะ และเตรียมก้าวสู่การเป็นครูคุณภาพในอนาคต เพราะครูในวันนี้คือผู้สร้างอนาคตของวันพรุ่งนี้ อากาพงษ์บุญชีพถ่ายภาพ รณกรบุญราม ทีมข่าว NBT ภาคใต้ รายงาน